สวัสดีครับ วันนี้นะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเล่นมุกกับ CGM48 ซีซั่น2น้องที่จะเข้าไปเล่นมุกด้วยวันนี้ก็คือน้องไข่หวานนะครับเคยเล่นไปแล้วในซีซั่นนี้แหละซีซั่น2นี่แหละเปิดมาเทปแรกเลยนะก็น้องไข่หวานวันนี้ก็มาเล่นซ้ำน้องไข่หวานเคยเป็นเล็บขบไหมพี่สงสัยอ่ะพี่อยากรู้ว่าทำไมเล็บขบเนี่ยมันต้องเป็นข้างซ้ายตลอดเลย น้องก็จะบอกเออจริงเหรอคะหรือว่าไม่รู้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วผมก็จะบอกว่าถ้ามันเป็นข้างขวาเขาจะเรียกไร้ขบ ไปดูจะเป็นยังไง
ได้แล้ว ไอ้จ้า จังหวะมันไม่ได้แล้วอ่ะ จังหวะมันติดนรกเล็กๆแล้วอ่ะ
เออมันไปไหนวะไอ้เหี้ย อยู่แน่ ไม่เห็นตอนมันเข้ารับมา
เห็นไหม เห็นรัวรัวยับ
ได้ไหมได้ไหม
เห็นรัวรัว ง้างคลิปเป็นว่าเล่นเลย ว้ายสวย ไปละ
เฮ้ย <laughs> น้องค่อนข้าง reaction ชัดเจนอยู่นะแล้วก็มีการแนะนำมุกให้กับนานาเล่นมุกให้กับนานาฟังนะครับเป็นการขายมุกเราให้กับเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิด
สัญญาณ GPS
เข็มกลัดออกมาได้เป็นนานาพอดีด้วยนะครับผมก็เลยได้ พูดคุยกับนานาด้วยนะครับแต่ว่า วันนี้คือไม่ได้เข้านานานะครับเพราะว่าได้สลิปมาแค่5อันความจริงได้4ดิได้4ได้5อันประมาณนี้มันเลยได้แค่5คนนะครับบวกด้วยกับแถวของนานาเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับเดี๋ยวคราวหน้านะถ้าเจอนานาเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นมุกกับนานานะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเล่นมุกกับน้องไข่หวานนะครับผมบ๊ายบาย